สนับสนุนโดย บริษัทชำนิ ครัวบ้านก้อง
ตอนนี้ข้าวกล้องหมาเข้ากรุงมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะคะ พี่ๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube บ้านตองสองนะฮะผมวันนี้เราก็มาที่นี่เลยนะครับ ร้านถึงเนื้อถึงตัวนะครับผมนี่เจ้าของร้านเข้ามาตรวจกิจการเองเลยนะครับนี่พี่ๆหลายคนอาจจะงงว่าร้านถึงเนื้อถึงตัวคือร้านอะไรนะฮะจริงๆแล้วมันก็คือร้านหมูกระทะนั่นเองนะครับผมที่หายไปช่วงหนึ่งก็คือเรามาทำร้านนี่เองนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพาเขากล้องมาตรวจร้านของเขาเองนะฮะอ๋อและที่สำคัญก็คือร้านนี้นะครับผมพี่ๆท่านไหนที่มีน้องๆนะครับผมก็สามารถพาน้องๆมาเดินเล่นได้นะครับเพราะว่าของเรานะครับผมเปิดให้นำสัตว์เลี้ยงมาเล่นได้ด้วยนะฮะนี่เดี๋ยวเราไปดูกันบรรยากาศด้านในไป มาก็มาเร็ว แล้วก็ยังสำรวจไม่เสร็จนะฮะตอนนี้ โอ้อากาศ อากาศจริงๆแล้ววันอากาศดีนะแต่วันมาถ่ายคืออบอ้าว อ่ะกล้องนั่งลงก่อนนั่งลงไหนคุยก่อนพูดก่อนกล้องนั่งลงก่อนอ่ะอุ้ย ครับผมแล้วก็ร้านหมูกระทะกล้องนะครับผมก็จะแต่งสไตล์แบบแคมป์นะฮะเป็นแคมป์กลางกรุงนะครับอยู่ใจกลางเมืองหลวงเลยนะครับผมอยู่ที่สาทรนะครับถนนเชื้อเพลิงซอยสองนะครับผมพี่ๆท่านไหนอยากมาเดินเล่นหรือว่าอยากมาชิมหมูกระทะนะฮะก็สามารถมาได้แต่ตอนนี้อะไรเอ่ย <laughs> นี่ อืม กล้องเป็นไรเนี่ยไม่นิ่งเลย ไม่ได้ถ่ายแล้วมั้งรายการอะดีๆครับผมแล้วก็พี่ๆนะครับผมท่านไหนที่เลี้ยงน้องๆอยู่นะครับผมว่าไม่จะเป็นน้องหมาหรือว่าน้องแมวนะครับก็สามารถมาที่ร้านได้โอ้ยเขากล้อง ไม่ได้ถ่ายแล้วมั้ง เดี๋ยวก้องจะพาไปดูนะครับผมว่าแต่ละโซนจะเป็นยังไงบ้างโซนนี้ก็จะเป็นโซนรถบ้านนะครับผมนี่เราก็จะนั่งทานหมูกระทะตรงนี้นะครับแล้วก็มีข้างในรถบ้านด้วยเดี๋ยวจะแอบพาไปดูแต่ตอนนี้ ยังไม่ได้เปิดให้เข้านะฮะเดี๋ยวจะให้เขากล้องเข้าไปคนแรก เข้าไปเลยลูกขึ้น อ๋อชินชิน
อ๋อ
เขาชินเขารู้
โอ้รู้งาน
ปล่อยเลยได้ไหม ปล่อยเลยได้ไหม
ปล่อยเชื่อเหรอ
นี่เขาชินเพราะว่าเขาเคยมารถบ้านนะฮะนี่ หลังจากที่เราไปรถบ้านที่ชลบุรีแล้วนะครับผมพอเราเปิดเออไม่ใช่ชลบุรีสิที่หัวหินชะอำนะฮะ
ชาม
เราก็รู้สึกว่าเออเราชอบรถบ้านเราก็เลยเอารถบ้านมาตั้งไว้ที่ร้านเราเลยนะฮะนี่นี่คือรถบ้านนะครับของร้านถึงเนื้อถึงตัวของเรานั่นเองนะฮะนี่เอานั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงก่อนเอ
เออ
อเห็นนะ เขาก็จะชินกับรถบ้านนะฮะนี่เป็นไง รถบ้าน
พี่ๆท่านไหนกินอิ่มแล้วกลับบ้านไม่ไหวก็
ก็นอนนี่ได้เลย <laughs> สามารถนอนนี่ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเราดูจากมุมนี้นะฮะถ้าเรานั่งจากข้างในก็จะเป็น
<laughs>
โต๊ะโดมนะครับโต๊ะโดมที่อยู่ตรงกลางนะครับโต๊ะโดมที่อยู่ตรงกลางก็จะเป็นร่มชูชีพเอามาแปลงเป็นโดมนะฮะแล้วก็นั่งกันชิวๆกินหมูกระทะจิบ น้ำนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะก็สามารถนั่งชิลกันได้โซนโซนนี้ก็จะเป็นโซนแคมป์หรือว่าพี่ๆท่านไหนที่แบบว่าไม่ชอบในการแบบว่าปิกนิกน้องก้องพี่ไม่ชอบเลยเราก็มีนะครับผมเป็นโต๊ะโซนแบบว่า
อ่า
โซนนี้นะฮะเดี๋ยวก้องพามาดูไปน้องก้องลง
เชื่อฟังมาก โอ้
ไปแล้ว
ไป
ไปแล้ว
โอ้ เหนื่อยทุกรอบ
บอกว่าให้หยุดไม่ฟังเลย
แล้วแล้วจะปล่อยทีแรก
อยู่นิ่งๆก่อน ไม่ได้
<laughs> ร้านเหนื่อยมาก
ไม่ได้ กล้อง กล้อง
นางแบบนางแบบ
กล้อง
เชื่อฟังมาก
เอากล้อง